สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีเชื่อมต่อกล้อง รุ่น วี สามแปดศูนย์ แบบสองเลนนะครับ ตัวที่ผมจะมาสอนวิธีเชื่อมต่อนะครับ ก็เป็น กล้องตัวนี้เลยนะครับ ซี หกเก้าห้า นะครับสำหรับกล้อง ตัวนี้นะครับ ใช้แอป วี สามแปดศูนย์ Pro นะครับ สำหรับอุปกรณ์ของกล้องนะฮะก็ จะมีพวกคู่มือนะครับแถมมาให้นะ อันนี้จะเป็นคู่มือของเขานะฮะ สามารถทำตามคู่มือได้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าดูคู่มือแล้วยังไม่เข้าใจนะครับ สามารถทำตามคลิปวิดีโอของผมได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายชาร์จอะแดปเตอร์ของเขานะครับ สามารถแขวนได้นะครับ ตัวนี้กันน้ำได้ด้วยนะฮะ ติดภายนอกได้ สบายเลยนะฮะ และเขาก็มีชุดสำหรับ กันน้ำ ต่อเวลาต่อสายแลนนะ ตัวนี้จะเป็นชุดกันน้ำสำหรับสายแลนนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดน็อตนะครับ ชุดน็อตของกล้องนะ ก็มีให้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ โอเค สำหรับ อะแดปเตอร์นะครับ ก็ใช้ไฟ สิบสองโวลต์ สอง เอ นะ นะผมจะมาเสียบปลั๊กแล้วก็เริ่มเชื่อมต่อกันเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะก็จะมี ปุ่มรีเซ็ตนะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มรีเซ็ตแล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องเสียบสายชาร์จอะแดปเตอร์นะครับ นี่ก็คือช่องเสียบสายแลนนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะฮะ หลังจากที่เราเสียบสายชาร์จอะแดปเตอร์เข้าไปนะครับ กล้องจะมีไฟเปิดขึ้นมานะฮะ
Camera is starting. Please wait.
พอกล้องเปิดขึ้นมาเสร็จแล้วเขาก็จะมีคำพูดนะฮะ จากนั้นนะฮะกล้อง จะ หมุนซ้ายหมุนขวาขึ้นลงก้มเงยนะครับ ก็ เราต้องรอให้เขาหมุนเสร็จก่อน นะ
Please scan the Q R code on the camera and wait for the connection.
เสียงเขาก็ค่อนข้างดังเลยนะครับ ตัวนี้มีไมค์ในตัวมีลำโพงในตัวนะ สามารถพูดคุยโต้ตอบได้สองทางนะครับ สำหรับกล้องรุ่นนี้นะครับ แอปที่ใช้นะครับก็ใช้เป็นแอป วี สามแปดศูนย์ Pro นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับสำหรับ แอป วี สามแปดศูนย์ Pro นะสำหรับช่องใส่ Memory Card นะ จะอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถใส่ Memory Card ได้ตั้งแต่ สิบหก กิกจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเลยนะครับ เพื่อบันทึกดูวิดีโอย้อนหลังนะฮะ ถัดไปเลยนะครับ ผมก็จะมาเริ่มทำการเชื่อมต่อนะครับ สำหรับ กล้องสองเลนนะฮะขั้นตอนการเชื่อมต่อนะ ให้เราดาวน์โหลดแอปนะครับ แอปที่ สำหรับแอปตัวที่จะมาเชื่อมต่อกับกล้องนะครับ ก็คือแอป วี สามแปดศูนย์ Pro นะครับ หน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ วี สามแปดศูนย์ Pro นะครับ พี่เข้าไปที่ Apple Store หรือ Play Store ก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่า วี สามแปดศูนย์ Pro แล้วก็กดค้นหาได้เลยนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ก็เข้าไปที่ Setting นะ Setting ของมือถือของเรานะฮะ Setting ก็คือตั้งค่านั่นแหละ หลังจากนั้นให้เข้าไปตรงคำว่า Wi-Fi นะครับ ตัวกล้องนะครับ จะมี Wi-Fi ในตัวนะครับตัวนี้ ก่อนที่เราจะเปิดแอปนะฮะ ให้เราเข้ามาตรงนี้แล้วก็เชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi ของกล้องก่อนนะ มันเป็นขั้นตอน
Hotspot is connected.
นะครับ
Please return to the app to complete the network configuration.
ขั้นตอนแรกนะฮะ เสียงก็จะดังๆหน่อยนะฮะ ตัวนี้จะเป็น Wi-Fi ที่ไว้สำหรับเชื่อมต่อกล้องนะครับ ไม่สามารถเล่นเน็ตได้นะฮะหลังจากนั้นนะฮะให้ลูกค้าเข้าไปที่แอปมือถือได้เลยนะครับ ขั้นตอนที่สองนะฮะเข้าไปที่แอปมือถือนะครับ เปิดแอปขึ้นมานะฮะเขาจะถามว่าอุปกรณ์ใกล้เคียงนะฮะสนใจไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือถ้าเราเชื่อมเนี่ยถ้าถ้าเราเปิดกล้องนะครับ แล้วมันออนไลน์นะครับ มันจะขึ้นมาทางแอปมือถือของเราเลยนะครับ ว่าอุปกรณ์ใกล้เคียงออนไลน์อยู่นะฮะให้เราติ๊กนะฮะติ๊กตรงนี้แล้วก็ไปที่การเชื่อมต่อเลยนะครับหลังจากนั้นนะฮะเขาจะถามว่าให้เรา connect กล้องกับ Wi-Fi ที่บ้านเราเลยไหมนะครับ หรือ Wi-Fi ที่ร้านเลยไหมหรือประมาณนั้น ให้เรากด connect ได้เลยนะฮะเลือกสัญญาณ Wi-Fi ที่บ้านของเรานะฮะต้องการอยากสมมุติ Wi-Fi ที่บ้านคุณชื่ออะไร ก็เชื่อมต่อนั้นนะฮะโอเคตัวนี้ก็กด confirm ได้เลยนะฮะ
Receive configuration information. Connecting. Network connected.
รอสักครู่หนึ่งนะฮะรอให้เขาเชื่อมต่อสำเร็จก่อนนะฮะ อ่าและสัญญาณ Wi-Fi ที่เชื่อมต่อนะผมต้องย้ำเลยนะว่าครับ ว่าต้องเป็นสัญญาณ Wi-Fi สองจุดสี่ จี เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้อ่ะที่เขียนนิกกี้แปดแปดอ่ะมันคือสัญญาณ สองจุดสี่ นะครับไม่ใช่ ห้าจี นะถ้าเราเอาไปเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi ห้าจี นะครับมันจะเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ โอเคครับทีนี้นะ อันนี้มันจะให้ชื่อให้ซื้อ iCloud นะ โอเค กล้องที่ผมเชื่อมต่อแล้วมันอยู่ตรงนี้นะ คือรหัสเจ็ด เจ็ดสี่เก้าศูนย์ห้าสามแปดแปดนะ ก็คือ นี่เลยฮะ นะ เจ็ดสี่เก้าศูนย์ห้าสามแปดแปดนะครับ กด Play เขากด Play ได้เลยฮะ แล้วเขาก็จะให้เราตั้งรหัสผ่านนะ รหัสผ่านของเราก็ต้องใช้เป็น ตัวพิมพ์เล็กแล้วก็พิมพ์ใหญ่นะฮะไม่ใช่ดิพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กนะครับ อย่างน้อยต้องมีแปดตัวนะครับ เพื่อความปลอดภัยแบบปานกลางนะ หรือจะตั้งยากกว่านี้ก็ได้นะ ผมจะเอาแบบพอดีแบบเท่านี้แล้วกัน ทดลองนะฮะอันนี้ผมก็แค่ทดลองนะ สัญญาณ Wi-Fi ไม่ค่อยดีแล้ววันนี้ฝนตกด้วยนะฮะ ฝนตกหนักเลยนะแถวนี้สัญญาณ Wi-Fi ก็อาจจะล่มๆหน่อย ตอนนี้ก็เชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะฮะ แต่เน็ตไม่ค่อยดีเลยนะฮะพี่นะ เน็ตวันนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ตรงนี้อ่ะจะบอกว่า สัญญาณ Wi-Fi ของกล้องได้รับอ่ะได้กี่ขีดนะก็คือมีแค่สองขีดนี่คือมันไม่เสถียรมากเลยนะพี่นะมันห่างไกลจากเราเตอร์มากเลย เราต้องพยายามปรับนะครับ ขยับกล้องให้เข้าไป ในพื้นที่ที่สัญญาณ Wi-Fi กำลังดีนะแต่วันนี้ตรงนี้ก็สัญญาณ Wi-Fi ดีนะแต่วันนี้มันฝนตกนะครับ เพียงแค่เท่านี้นะ ลูกค้า ก็สามารถติดตั้งกล้องได้แล้วนะครับทำตามวิดีโอของผมได้เลยนะครับ ตอนนี้นะ ไม่ว่าลูกค้าจะไปที่ไหนนะครับ ไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับลูกค้าสามารถดู ดูกล้องผ่านมือถือแบบออนไลน์ได้นะฮะแล้วก็ เอ่อเรียกว่าอะไรตรวจสอบได้แบบเรียลไทม์เลยนะพี่นะ อ่ะไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะ ก็สามารถดูได้นะฮะตอนนี้มัน connect ตัวกล้องอ่ะ อย่างที่ผมทำอ่ะ ตัวกล้องเขา connect กับ Wi-Fi ที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือว่าเขาไม่ได้ connect กับ Wi-Fi ของกล้องที่ให้มาแล้วนะฮะ ตัวเลนส์ข้างล่างนะ สามารถหมุนได้นะ หมุนก้มเงยขึ้นลงได้นะครับเลนล่างนะ สามารถหมุนซ้ายขวาได้นะฮะ อย่างนี้เลยนะครับ กล้องของเขาก็ค่อนข้างชัดมากๆเลยนะครับ ภาพ